โดยเฉพาะอย่างยิ่งพุทธานุสติกรรมฐานเราก็ใช้ได้อีกอย่างหนึ่งคือเปนารมณ์ที่ควบคุมกำลังใจเรียกว่ากึ่งพุทธานุสติกรรมฐานแล้วกว่ากึ่งกสินเวลาเราดูพระพุทธรูปก่อนที่จะภาวนาว่าพุทโธให้เพ่งดูพระพุทธรูป ลืมตาดู <c oughs> ลืมดูตาดูจำภาพพระพุทธรูปแล้วก็หลับตาภาวนาว่าพุทโธไม่ถึงภาพพระพุทธรูปไปด้วยถ้ากายข้อจิตมีสภาวะเลือนไปภาพพระพุทธรูปหายไปจากอารมณ์ของใจแล้วก็ลืมตามาดูใหม่ ลืมตามาจำภาพพระพุทธรูไปได้แล้วก็หลับตาไป,ปาภาวนาว่าพุทโธนึกถึงภาพพระพุทธรูปการทำอย่างนี้ถ้าใหม่ๆรู้สึกว่าจะหนักสุดชนิดหนึ่ง <c oughs> นี่ผู้ันถึงอารมณ์ใหม่ <c oughs> หรือว่ามีอารมณ์ยังไม่ชินถ้าเาไว้อย่างนี้ภาพหายไม่บ่อยคราวนี้ใหม่ลืมตาไม่หลับตา แต่จะว่าจะเป็นนั่งจ้องตาเป่งจนกระทั่งแสบตาน้ําตาไหลอันนี้ไม่ถูกก็มีหลายคนแนะนําไปแล้วที่เกิดความเข้าใจผิด <c oughs> ไปนั่งจ้องพระพุทธรูปไม่หลับตาเชนน้ำหูน้ําตาไหลแสบตานี่อย่างนี้ก็เรียกว่าอัตตากิรมัฐานนิยกเป็นส่วนสุดที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนําว่าไม่เป็นการสมควรไม่เข้าถึงมรรคผล เวลาเราดูลืมตาดูพระพุทธรูปนี่ก็ดูความสวยสดงดงามของพระพุทธรูปดูพระพุทธรัตนลักษณะดูการนั่งดูผิวพันตามใจที่เราจะชอบถ้ามีพระพุทธรูปหลายๆองค์ก็ดูองค์นั้นบ้างดูองค์นี้บ้างก็ได้ไม่บังคับแต่ว่าจะ่าพาะดูอย่างเดียวขณะที่ดูก็ให้จิตมันจับยูตที่พระพุทธรูป จิตถ้าเราจับอยู่ที่พระพุทธรูปจัดว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานก็เป็นสมาธิเหมือนกันรต่ว,ว่าการจริญมสมาธินี่ไม่ได้บังคับก็ให้หลับตาเสมอไปจะลืมตายก็ได้หลับตายก็ได้เป็นแต่เพียงว,ว่าให้ใจจับอยู่ในจุดนั้นเท่านั้นถ้าเราลืมตาดูพระพุทธรูปจับพระพุทธรูปทรงตัว ชอบองนั้นดูองนี้ดูองนี้แล้วก็ดูองน้นถ้ามีหลายองอย่างนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐานสำหรับภาพทิตติการมีผลสองอย่างคือในเนื้อในถ้าหากว่าเรานิกว่านี่เป็นภาพการพุทูปเป็นพุทธานุสติแต่ภาพสีที่ปรากฏเป็นขันธ ถ้าเป็นพระพุทธรูปสีเหลืองก็เป็นปิตากสินถ้าเป็นพระพุทธรูปสีดำหรือสีเขียวก็เป็นนีและสินถ้าเป็นพระพุทธรูปสีขาวก็เป็นโอทายสินถ้าเป็นพระพุทธรูปแก้วใสก็เป็นเป็นอาโลสินหรือว่าใสมีแสงสว่าง ใสเทียบกับสว่างจัดว่าเป็นอะโลกสินรวมความว่าได้ผลเป็นสองอย่างเราจะทำอย่างไหนมันสบายใจหลับตาสบายใจก็หลับตาหลับตาจิตมันั้นมากกว่าลืมตาเราก็ลืมตาดูไม่เห็นจะเป็นไรใช้ได้แตสองอย่างให้จิตจับอยู่ในเฉพาะที่นั้นก็แล้วกัน อันนี้ใหม่ในเหน่งสำหรับการทำคำสั่งสอนของค์สมเด็จตุสมมาเสพุทธเจา้าได้วความจริงครับว่าาน,นัดใ,ในการจับพระพุทธโลปก็จับแตเฉพาะพระพุทธโลกก็ได้ไม่ต้องไปเอาพุทธธรรมนี่สําหรับการเจริญพระธรรมในด้านสมาธิจัดว่าเป็นนิมนิตอันนี้รู้สึกว์คุยากดหนึ่ง แต่ว่าอารมณ์จิตของเราชินในพระพุทธรูปก็เอาพระพุทธรูปไปก่อนว่าเรื่องพระพุทธรูปไปก่อนดีกว่าจะพูดทานนุสติกรรมฐานอย่างเดียวก็ออกก็พอแต่ว่าถ้าใจเราไม่จับพระพุทธรูปไม่อยู่ถ้าเราชอบใจพระสองฆ์องค์ใดงองค์หนึ่งที่เป็นสรณะเราจะนึกถึงพระสองฆ์องค์นั้นก็ได้จักเป็นสังขานุสติกรรมฐาน ไม่จำกัดว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์ไหนเอาที่เราจับใจของเราที่สุดเป็นภาพติดตาที่สุดอารมณ์จับอยู่ได้เพราะจะอะไรอารมณ์พอใจในองค์นั้นแล้วก็จับองค์นั้นอจิตจับภาพพระองค์นั้นเขา้าวัยนิย่ไว้ยในใจก็เห็นง่ายาสมมติว่าจะเห็นไม่เห็นง่าย ว่าการจับภาพของพระสงฆ์จงอย่าไปคิดว่าท่านนมท่านแก่ท่านรูปรางอย่างนั้นอย่างนี้มันยังไม่จําเป็นคิดจับภาพไว้ว่าอ๋อหนี่พระองคนนั้นเป็นที่พระที่เคารพของเราถ้าเราจะภาวนาโดยก็ภรราวนาว่าสังโฆนี่เป็นอะไรนึกถึงอยู่กับที่นี่สมท่าว่าสําหรับถ้าเราจะเดินไปเดินมา จะไปธุราที่ไหนถั้ามีการงานอยู่จิตใจหา่างร่างกายหา่างจากพระพุทธรองค์นั้นร่างกายหา่างจากพระสงฆ์กนนึกถึงภาพพระพุทธองค์นั้นแลวนึกถึงภาพพระสงฆ์ไม่เป็นปกติอย่างนี้ผมเคยปฏิบัติมาในการก่อนในสมัยที่เป็นพระแล้วจะไปไหนก็ตามเดินอยู่พูดอยู่คุยอยู่ทำงานอยู่ อารมณ์มันจับจิตอารมณ์มันทรงตัวนึกถึงภาพพระน,นั่นอยู่เสมอๆสมอเป็นปกติถ้าจิตใจมันสบยสายถ้าหากว่าถ้าการทรงองย่างนี้เสมอๆผมก็จะขอบอกผลเลยไปสักนิดหนึ่งก็ต้องขอใครท่านที่ไม่มีความต้องการหากว่าจับนึกถึงภาพสมุทรรูปคนด,ดี นึกถึงภาพพระสงค์เป็นประจำคนดีจะไปางไหนนั่งที่ไหนเดินอยู่นอนอยู่ยืนอยู่นั่งอยู่ก็ตามนั่งรถนั่งเรือนึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์นั้นหรือหลายหลายองค์ก็ได้นึกถึงภาพพระสงฆ์องค์นั้นองค์ใดองค์หนึ่งหรือว่าหลายหลายองค์ก็ได้มันติดอยู่ในใจถ้าสภาวะจิตของท่านอย่างไยทรงอยู่ได้อย่างนี้เป็นปกติไม่ลืมเลือน เราจงยูง่ได้น,นานๆนานตามสมควรแต่ว่าในสมัยที่ผมทํานั้นดูเหมืนว่านอกจากว่าผ,ผมจะเวลาผมคุยกับชาวบ้านเนี่ยผมยังไม่ทิ้งภาพพ้าจิตมันจับอยู่ก็มันเป็นเอกตาลมจะเดินไปเดินมาไปธุรีตไหนบินสบายาก็สัมจิตแป่ก็นึกถึงเห็นนึกเห็นอยู่ตลอดเวลา ถ้าอารมณ์ของท่าน,นหลายปลปรากฏเป็นอย่างนี้แล้วก็จะได้กำไรพิเศษกำไรที่อยากนได้นั่นก็คือทิฏฐิจักขุญานแล้วก็จงอย่าไปคิดว่าเราจะศึกษาในด้านทิฏฐิจกขุญานเราตั้งใจศึกษาอย่างเดียวคือจิตจับพระองค์นั้นเป็นอารมณ์จะเป็นพระพุทธรูปแบบสงฆ์ก็ตามนึกขึ้นมาเมาื่อไร จิดว่างเมื่อไรเราไม่ยอมวางภาพพระนั้นๆอย่างนี้เป็นผลแห่งทิฏยิขุยานแม่เพราะอะไรา็ว,ว่าผมก็ฝึกมาอย่างนี้นั่นแหละในด้านาาพุทธานุสติกรรมฐานี่เป็นเรื่องที่ผมรักมากที่สุดเพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงแต่งกัพระนนท์ว่าอนันทาด,ดูก่อนันน์ บุคคลใดเกิดมาทันในสมัยที่สถาคตีชีวิตอยู่บุคคลเหล่าบุคคลนั้นเขาแม้จะจะเกาะชายสังสังติของสถาคตอยู่ก็ตามแต่ว่าท่านผู้นั้นไม่ได้เจริญพุทธาน,นุสติกรมฐานเขาผู้นั้นก็ถือว่าสถ,ถาคตถือว่าเขาผู้นั้นเป็นผู้ไม่เคยเห็นสถาคตเลย เพราะหะเพื่อนนั่งเกาะชายสิงกะสีเห็นแต่นเนื้อเห็นแต่ร่างกายของท่านไม่ไดเห็นความเป็นพระพุทธเจา้าความเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้อยู่ที่ขันห้าความเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ที่การบรรลุมรคลอยู่ที่ความดีของจิตต่อไปองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรได้มีพระพุทธฎีกาสัจว่าอานันทะโดกรอน,อ,นอนุน บุคคลใดเกิดมาทันในสมัยที่ตถาคตยังมีชีวิตอยู่พอดีหรือว่าเมื่อตถาคตนี้ผ่านไปแล้วพอดีถ้าบุคคลบนนั้นเจริญพุธานุสติกรมฐานอยู่เป็นปกติตถาคตถือว่าเขาผู้นั้นเป็นผู้เกาะชายเสงาติของตถาคตอยู่นี่ถ้าเกาะชายเสงติของพระพุทธเจ้า เวลานี้พระพุทธเจ้าท่านปฏิภาณถ้าเรากาสังขติอยู่ท่านเราแล้วเราจะไปไหนคนนี้ตัวเอง <c oughs> นี่เป็นอันว่าผมเคยปฏิบัติมาอย่างนี้โดยไม่ได้เคยคิดว่าจะฝึกเป็นที่ตีคุยยานแต่ผลปรากฏในเบื้องหลังว่าใครเขาพูดอะไรขึ้นมามันปรากฏอยู่ในจิตแทนภาพพระพุทธรูก บางทีไปบ้านหนึ่ง نہیں, ผมก็ไม่เคยคิดว่าผมมันจะคิดเขา้าถึงจัตุโตัาปาติยานเขาถามเขาปลารถทั้งสาม,มีของเขาว่าสาม,มีของเขาตายไปแนละ้วไม่ทราบว่าจะมีความสุขหรือความทุกข์พอเขาพูดทั้งสาม,มีของเขาอารมณ์จิตมันก็เห็นสาม,มีของเขายืนอยู่ที่นี่ถามว่าสาม,มีของเธอของคุณน่ะ เป็นคนคิวเหลืองร่างโปร่งรูปร่างหน้าตาดีใช่ไหมส็บอกว่าใช่ก็ถามว่าถามทำไมของคนนิ่งบกกล่าอยากจะรู้เท่านั้นเองนี่เป็นอนว่าม่เห็ทิศเด็กคุยานชูทูปบาทยายขุกตากฏนี่ตอนนี้เขาปรา่ารบกสามีของเขามีความสุขและความทุกข์ในขนาดเดียวกันนั้น ม่เห็นภาพสามีเขาสามขาสามีเขา,เขาก็บอกว่าเขามีความสุขมีความสุขก็อะไรเป็นปัจจัยเขาก็บอกด้วยแต่ว่าผมไม่ได้บอกจะของบ้านเพราะว่าไม่มีความประสงค์จะทําอย่างนั้นมันเป็นภาวทีเกิดขึ้นในครั้งแรกอนี่สมมติว่าถ้าเราเดินไปที่ไหนในป่านนดงคนดี ถ้าเกิดความสงสัยว่าสถานที่นี้เดิมทีมีบ้านมีเมืองหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าแค่เกิดการสงสัยขึ้นมาภาพนั้นม่นก็ปรากฏแม้แต่ภาพวัตถุคือบ้านเรือนอาคารบ้านเรือนและคนรลสัตว์มันก็ปรากฏอย่างนี้จัดว่าเป็นอตีต่างสียานเป็นอนุว่า เราใช้พุทธานุสติกรรมฐานอย่างเดียวจนมั่นคงแต่วขอว่าอย่างเดียวว่าเวลาที่นึ่ถึงภาพพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปตามและพระสงฆ์ก็ตามจงอย่าคิดว่าเราต้องการทีร่จะกุญญาณคิดมายาซ้านอารมณ์มันจะไม่ถึงอันที่ผมพูดมันนี่หมายถึงว่าผลสอยได้นี่ถ้าว่าถ้าเราจะเจริญธรรมานุสติกรรมฐาน เป็นสมาธิหลวงพ่อปานเคยแนะนำว่าภาพธรรมานุ้สติกรรมฐานถ้าเขาตั้งนนมิตไว้เป็นเหมือนดอกมะลิแกว้ว <c oughs> เห็นภาพพระพุทธรูปนึกถึงภาพพระพุทธรูปนึกถึงภาพดอกมะลิแกว้วธรทรมที่เป็นดอกมะลิแก้วที่หลังไหลออกมาจากพระโอษพระองค์สมเด็จพระสัมมาสพัพเจ้า ความจริงถ้าเราได้พุทธานุสติกรรมฐานในด้นดานนั้นแล้วการที่จะมาจับภาพธัมมานุสติกรรมฐานก็ไปในของยากก็ได้ทันทีหรือว่าเราจะจับภาพสังขานุสติกรรมฐานคือพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ได้ผลเช่นเดียวกันอารมได้ที่อย่างใดอย่างหนึ่งจะเปลี่ยนจะไปจับอะไรก็ได้ทั้งหมด นี่แนะนำท่านในผลที่ผมเคยผ่านมาแล้วก็ปรากฏเป็นอย่างนี้ในด้านพุทธานุสติกรรมฐานเมื่อเราจเจริญพุทธานุสติกรรมฐานในด้านนี้แล้วก็พิจารณาคุณความดีของท่านมีความจับใจมีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระอริยสง์ อย่าลืมนะครับว่าผมจำกัดคำลงไปว่าพระอริยสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์เปรีปาเปรีปากผมใช้คำาอาริยสงฆ์โดยเฉพาะเมื่ออารมณ์จิตของเราจับอย่างนี้แล้วอารมณ์จิตมันก็สร้างความดีจิตมันจะน้อมไปในส่วนที่กุศลอยู่ตลอดเวลา เพราะอะไรเพราะรักในพระพุทธเจ้าเราก็ดูจริยาพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าอย่างไงแล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามตามความสามารถที่เราจะถึงทําได้จิตมันน้อมไปเองเวลาที่เราเึกถึงพระริยสงและเมื่อเราทราบประวัติความดีของท่านท่านทามาแบบไหนใจของเราก็น้อมไปในการนั้นที่ยามปฏิบัติตามความดีทุกอย่างทำาห้เพราได้ความดีบังคับ ผมกล่าวว่าความดีบังคับไม่ใช่อารมณ์เดิมและอารมณ์ใดอ,อารมณ์หนึ่งเสี่ยงเป็นของบังอื่นบังคับบังคับไมคิดกันไปเองตัวปัญญามีเกิดนี่เมื่อเราทำมาแล้วใน,น,นเมื่อเราทรงสมาธิได้แล้วอ,องค์สมเด็จพปทีแก้วไม่ได้บังคับว่าเราจะต้องทํากรรมาฐานใน40บทนี้ท้งหมดทั้งหมด เพื่อในได้สมถะภาวนาย,ย่างใด้ยังหนึ่งเขตามถ้าจับได้โรงได้อารมณ์เป็นฌานโดอารมณ์ทรงตัวก็ให้เจริญวิปัสสนาญาณได้ทันที